ยังไม่ใส่หัวทหาร
หลวงปู่มั่นนี่
ใส่เงินว่าโส
หาที่ต้องติไม่ได้นะ เราก็อยู่กับท่านถึง8 ปีนะอยู่เท่าไรยิ่งดูดยิ่งดื่มนะ หาที่ต้องติไม่ได้เลย หลวงปู่มั่นนะ แต่เวลาเรานิสัยเรามันมีตลกอยู่นี่นะ อยู่กับท่านแท้อยู่กับเหยี่ยวใหญ่ นกอยู่นี่มันยังออกขนองได้อยู่นะเป็นบางทีเวลาพูดได้โอกาสมีตลกแป๊บท่านก็หัวเราะ <laughs> เหมือนกันนะ <laughs> ท่านก็หัวเราะเหมือนกันแต่ท่านไม่เคยพูดอย่างนี้ไม่มี จะพูดตลกขบขันอะไรนี่ท่านไม่มีท่านพูดธรรมดาแต่เรามันจะตายที่บางทีเรื่องขบขันก็มีนะ เรื่องเวลาท่านพูดขบขันก็มีท่านเฉยนะพูดเฉย ไอ้เราจะตาย <laughs> มันอดหัวเราะไม่ได้กั้นไว้ไม่กั้นเดี๋ยวเหยี่ยวใหญ่โตโปโลที่ ต้องกั้นเอาไว้ <laughs> ท่านเป็นอย่างนั้นนะนิสัยท่านเรียบมากเที่ยว แต่เวลา เรามันมีนิสัยตลกอยู่กับท่านก็ยังมีอยู่มี เวลาพูดตลกนี่ท่านยังหัวเราะ <laughs> มันยังมีนั่นละออกเรื่อยแล้ว มันเป็นตามนิสัย ไปอยู่ไหนก็มีทั้งจริงทั้งเล่นมันไปด้วยกันเรา เป็นอย่างนั้นละ อันนี้พากันไปเลยแล้วล่ะทีนี้นะเลิกกันได้แล้ว เลิกกันได้แล้ว ถ้านานกว่านี้ไปเดี๋ยวคิดดอกนะจะไหวบอก <laughs> คิดดอกแล้วคิดแพงขึ้นเรื่อยๆนะ <laughs> เป็นอย่างนั้นแล้วจะว่าไง จอมปราชญ์สมัยปัจจุบัน คือหลวงปู่มั่น จอมปราชญ์จริงๆสมัยปัจจุบัน หาไม่ได้อยู่แล้ว
เพิ่มเติมใช่ไหม
ทุกอย่างจอมปราชญ์จริงๆ เฉลียวฉลาดแหลมคมมากทีเดียว กับเรารู้สึกจะตาท่านจะ เหมือนว่าท่านจ้องเราตลอดเวลานะ หลวงปู่มั่น ยิ่งจวนเขาว่าอะไรยิ่งจ้องกับเรา หลวงปู่มั่นนะ ท่านคงจะคิดพิจารณาอะไรของท่านนั่นแหละ คิดดูที่ เราไม่ตาดไป กวาดมันเสร็จแล้ว เห็นว่ามันสมควรจะเปลี่ยนใหม่ไหมได้แล้วเราก็เลยไม่ตาดนี้ ไปโยนเข้า ป่าข้างๆกุฏิเราละ นี่พอ เอาไปโยนกันแล้วเรา ก็ทิ้งแล้วนี่นะ ท่านไปเห็นไม้ตาดเราสิ ท่านเลยเอาไม้ตาดนั้นมาเหน็บไว้ใต้ถุนของเราไปกูตายนี่ไม้ตาดที่เป็นไม้ตาดของเราทิ้งไปแล้วนี่นะใครมาเอาไปก็ดูรอยตามรอยไป ท่านเดินโยกมมาจากในป่าท่านมานั่นนะ ท่านมาเห็นไม้ตาดเรายังใช้ได้อยู่นั่นเห็นไหมล่ะท่านก็ไปเอามาเหน็บไว้สอนเรานั่นตั้งแต่นั้นมาหุยระวังที่สุดเลย เป็นอย่างนั้นนะ ท่านเอาทุกอย่างกับเราสอนทุกแบบนะ เรื่องแหลมคมแหลมคมมากทีเดียว เราทำของเราโดยลำพังนี้ ไม่ใครเห็นนั่นคือเราทำคนเดียวเราอยู่ในหมู่เพื่อนมากๆเราไม่ทำกับเหมือนใครนะ เราทำเหมือนเราคนเดียว หากไม่พูดให้ใครฟังหมู่เพื่อนก็เห็นอยู่นั่นแหละ เช่นบิณฑบาตกลับมานี้ เราไม่เคยเอาสิ่งของที่เขามาถวายที่หลัง เข้าในบาตรเลยนะ เราบิณฑบาตได้มาเท่าไหร่เราจะเอาเท่านั้นบิณฑบาตก็ไปบ้านน้อย ประมาณ9หลังคาเรือนเราไปบ้านใหญ่ให้ หมู่เพื่อนไป ตอนที่ท่านบิณฑบาตอยู่นั้นเราก็ไปกับท่าน ตอนท่านบิณฑบาตไม่ได้นี่ เราก็ไปบ้านน้อย หรือบิณฑบาตที่ไหนก็ตามเราจะเอาเฉพาะของในบาตรเท่านั้นเราไม่เอาอะไร ท่านทราบได้หมดนะ หมู่เพื่อนจะทำอะไรเราไม่เคยสนใจกับใครแต่เราทำของเราโดยลำพังไม่ให้ใครรู้ พอได้บาตรแล้วจัดอะไรปุ๊บปรับใส่บาตรเสร็จเรียบร้อยแล้วเอา ไปซุกไว้ข้างฝา แล้วก็ ฝาบาตรปิดแล้วผ้าน้ำปิดสอดไว้แล้วปั๊บ แล้วก็ไปจัดอาหารให้ท่าน จัดอาหารท่านเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มานั่ง เราก็ไม่ทราบว่าใครจะสนใจเราไม่สนใจแต่ท่านสนใจตลอด อันนี้ขั้นนานๆมาเนี่ยท่านเวลาท่านจะทำ อยู่ๆอาหารของเราที่จัดถวายท่านนั้นแหละอยู่ในบาตรท่าน ท่านจัดของท่านเรียบร้อยแล้วเวลามานั่งเงียบเงียบ ท่านจัดของท่านแล้วปุ๊บปั๊บมาเนี่ย มาเปิดบาตรปุ๊บขอใส่บาตรหน่อยศรัทธามาสายศรัทธามาสายมาใส่บาตรให้เราเนี่ย ท่านเป็นอย่างนั้นนะกับเราแต่ท่านไม่ใส่บ่อยนักนะ ท่านรู้ ความพอเหมาะพอดีท่านรู้แต่ถ้าท่านใส่ให้เราแล้วเราต้องฉัน เพราะท่านจอมปราชญ์เราจอมโง่ เราต้องยอมรับจอมปราชญ์เลย ท่านทำอย่างนั้นอะไรก็ตาม อย่างผ้าห่มหนาวอย่างนี้เราไม่เคยใช้นะ ไม่เคยไม่ใช้ผ้าห่มหนาวหนาวขนาดไหนเราก็ไม่ให้มันนี่แหละวิธีดัดสันดานตัวเอง มีแต่ผ้าจีวร สังฆาติ พับ ซ้อนกัน ห่มให้เท่านั้น นอกนั้นไม่เอาเลย ไม่ว่าอยู่ที่ไหนอยู่หนองผือก็เหมือนกันอยู่ไหนเหมือนกันไม่เอาผ้าห่ม ทำลำพังตัวเองแล้วแหละคนเดียวเรา นี่ ท่านเห็นท่านรู้อย่างนั้นแหละ อันนี้อยู่ๆก็ ท่านเอาผ้าห่มของท่านนั่น ผ้าห่มที่ท่านห่มอยู่นั้นนะ ไปบังสกุลให้เรา โอ้ยท่านทำสวยงามมากนะ ผ้าห่มพับเรียบร้อยเลยใช่นะ เราไปวางไว้แล้วท่านเอาเทียนเหน็บไว้นั่น สองเล่มเล็กๆแล้วก็มีดอกไม้เหน็บไปนั่นท่านเอาอะไรพันไปวางไว้บนที่นอนของเรา เพราะที่นอน พื้นที่ของเราที่อยู่มันสูงแค่นี้เราเดินไปนั้นมันก็เห็น เอ๊ะใครเอาผ้ามาบังสกุลให้เรานะนี่นะผ้าห่มนี่นะ เอาเลยขึ้นไปดูโอ้ยก็ผ้าผืนนี้เราพับเราเก็บอยู่ทุกวัน เป็นผ้าท่านห่ม ถ้าเอาใหม่กว่านั้นกลัวเราจะไม่ห่มเพราะผ้าไม่อดเราไม่เคยสนใจ ท่านเลยเอาผ้าของท่านที่ท่านห่มอยู่ทุกวันนะ มาบังสกุลให้เรา พอมองดูโอ้ก็ตายผ้าผืนนี้เราพับเราเก็บอยู่ทุกวันนี้เราเลยลงกราบซะก่อน กราบเรียบร้อยแล้วก็ชักบังสกุลด้วยความเคารพเลยใช้ผ้าผืนนั้นให้ท่านนะ เวลาอยู่หนองผือใช้ออกไปแล้วไม่เอาไป <laughs> นี่แหละท่านทำอย่างนั้นกับเรา คือท่านเห็นนี่ทำอะไรท่านเห็นหมดเราทำอะไรเห็นหมดนะ ผ้าห่มเราไม่เคยใช้นะคือดัดตลอดเลย ไม่มีผ้าห่ม หนาวขนาดไหน นอนไม่หลับไม่นอน เอาเลยอยู่ไหนเหมือนกันหมดให้สามผืนตอนนั้น แต่เวลามันหนาวมากๆนี่กลางคืนนอนไม่หลับตลอดรุ่งมีนะนอนตลอดไม่หลับตลอดรุ่ง นี่เวลาหนาวมากๆก็นั่งเข้าภาวนาจิตมันก็เข้าข้างในมันก็อุ่นอบอุ่น นี่พอออกมาหนาวมันก็เริ่มขึ้นเราก็รีบนอนให้มันหลับไม่หลับ หนาวหนักเข้าหนักเข้าสุดท้ายลุกขึ้นนั่ง ต่อไปก็เลยแจ้งเอาเฉยๆกลางวันต้องเดินให้มาก กลางคืน มันได้นั่งมากเนี่ย เดินจงกรมไม่ได้หนาวมากจริง ตัวแข็งหมดเลย น้ำค้างมันตกบนใบไม้นี่เหมือนเขาหาฝนนั่นนะ นี่เราก็ทำของเราอย่างนั้นตลอดมา การฝึกตัวเอง เป็นนิสัยของเราเอง ฝึกเด็ดตลอดเด็ดตลอดอย่างนั้นแหละ จนกระทั่งท่านเอาผ้าห่ม ไปบังสกุลให้ ก็ห่มเสียเวลาอยู่กับท่านพอออกไปแล้วไม่เอาไป <laughs> ไปลำพังเจ้าของ ท่านทำอย่างนั้น พ่อแม่ครูอาจารย์นี่จ้องตลอดนี่กับเรา รู้สึกว่าจวนเขามาตลอดยิ่งจ้องตลอดนะ ไอ้อาจท่านตำหนิใครใครก็ตามนะ นี่ท่านก็จะรู้นิสัยว่าเอาหมู่เอาเพื่อนนะ ใครทำผิดที่ไหนท่านตำหนิ นี่พระเณรกลัวท่านตัวสั่น เรามันพอถูพอไถได้ เวลามันจำเป็นเรา เรื่องของเราหากมีพอแทรกเข้าไปได้ เราก็แทรกเข้าไป มันก็มาดึงความผิดนั้นมาหาเราเสีย ถ้าดึงความผิดมาหาเราแล้วโอ้ยอันนี้เป็นเพราะกับผมมันแหละนะเป็นไปทำอย่างนั้นอย่างนั้นเลยผิดพลาดไปท่านนิ่งเสีย ท่านไม่ว่าอะไรต่อไปแล้วพอเราสอดเข้าไปแล้วท่านไม่ว่าอะไรทีนี้ท่านก็จับได้แล้วสิ บทเวลาท่านจะเอาจวนจะฉันนั่งเงียบแล้วเดี๋ยวนี้ ขึ้นเลยนะ พระเณรผิดท้ายวัดหัววัด ก็มหาผิดนั่น หูหนวกตาบอดมาจากทิศใดแดนใด มาผิดก็มหาผิด อะไรอะไรก็มีแต่มหาผิดมหาผิด มหาองค์นี้มันจะโง่ขนาดนั้นเทียวเหลือขึ้นเลยโถเอาแล้วที่ เราก็หมอบเสียนี่ท่านรู้ว่าเราเอาหมู่เอาเพื่อน นี่ท่านรู้ แต่ท่านไม่พูดนิ่งนานๆเขาก็เก็บมาตีเรานั่นแหละเป็นอย่างนั้นแหละพ่อแม่ครูอาจารย์ โอ้ยจอมปราชญ์สมัยปัจจุบัน ท่านเฉลียวฉลาดมากทีเดียว แต่ชวนเขามาอะไรกับเรานี่รู้สึกว่าท่านจ้องมากทีเดียว ทุกอย่างสมาว่าไงเนี่ย มาถามเราลงที่เราแล้วท่านมีข้อข้องใจอะไรอะไรนี่ พระมหาว่าไงเนี่ย ถ้าเพราะว่าพระเณรกล่าวเรียนท่านแล้วท่านนิ่งไปเลย ท่านจะคัดค้านเราว่าอย่างนั้นไม่ถูกไม่มีเลย จนกระทั่งท่านป่วยหนักเข้ามาที่นี่ ท่านออกปากพูดเลยนะ แต่ท่านไม่ได้ท่านอดทนที่สุดเก็บความรู้สึกดีที่สุดเลยไม่ได้ออกง่ายๆนะ อันนี้เวลาเรา ป่วยหนักเข้าหนักเข้า ดูท่านเดินโซซัดโซเซ แต่ช่วยตัวเองไม่ได้ก็รู้ อันนี้เวลาท่านจะพูด นี่นะ ผมเวลานี้ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วนะมันว่างั้น แล้ว เวลาหลับเวลานอนล่ะ ปฏิบัติกันยังไงว่างั้นนะ ท่านมหาว่าไงนั่นเอาแล้วนะ บอกว่าท่านจัดไว้เรียบร้อยแล้วข้างบนให้นั่งอยู่ภาวนาเงียบๆสององค์ไม่ให้มีเสียงเลย นั่งอยู่บนเฉลียงท่านน่ะ แต่ไม่ให้เหมือนไม่ให้มีพระว่างั้นข้างล่างเดินอยู่สององค์เดินจงกรมไม่ ให้มีเสียงเลย เราจัดไว้เป็นประจำตลอดรุ่งตลอดรุ่งเพราะว่าท่านมหาว่าไงท่านจัดอย่างนั้นท่านนิ่งเลยอย่างนั้นล่ะท่านนิ่งเลยเอ๊ะมหาว่าไงเลยขึ้นตรงนี้ล่ะ ยิ่งหนักป่วยหนักเขาเท่าไหร่นี่เรายิ่ง ห่างจากท่านไม่ได้เลยนะ จนเอะอะพอท่านลืมตาขึ้นมานี่ มองไม่เห็นเราท่านมหาไปไหนนั่น ปุ๊บปุ๊บนี่ท่านมหาไปไหนล่ะเพราะเราติดกับท่านอยู่ตลอดเวลา คือ เราจะตำหนิติเตียนผู้หนึ่งผู้ใดก็ไม่เชิงในใจแต่มันไม่สนิทใจ แต่เป็นกับตายอะไรโง่กับฉลาดเราตัดรองหมดเรียบร้อยแล้ว ขอถวายตัวไปทุกอย่าง ทีนี้จิตใจถวายไปเลย เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งเวลาท่านหนักเข้ามานี่เราจะต้องพัวพันอยู่กับท่านตลอดเวลา ท่านก็ไม่เคย สั่งหรือเคยพูดอะไรนะว่านี่ธรรมหาก็มาพัวพันอยู่กับตลอดอยู่กับผมตลอดเวลาจะไม่มีเวลาหลับเวลานอนควรจะไปพักผ่อนจะบ้างให้คนอื่นมาแทนก็ได้ไม่เคยมีนะ เราก็ไม่เคยสนใจกับใครจะให้ใครมาเปลี่ยนมันไม่สนิทใจ เราต้องเราคนเดียวอยู่งั้นตลอดมา จนกระทั่งท่านป่วยหนักเท่าไหร่เหมือนหนึ่งว่าเราอยู่ติดข้างตลอด ถ้าไม่นอนทั้งคืนเราก็ไม่นอนทั้งคืน ท่านก็ไม่เคยพูดว่าให้องค์อื่นองค์ใดมาเปลี่ยนหรือบ้างให้ไปพักไม่มีท่านก็นิ่ง เราก็พอใจอยู่แล้วที่จะทำมันไม่สนใจกับใครนี่ จวนตัวก็ตลอด เหมือนว่าลืมตาขึ้นปั๊บหมาไปไหนเนี่ยอย่างนี้เรื่อยแล้ว ท่านคงจะเมตตามากทีเดียวแล้ว เราก็พอใจทุกอย่างมอบถวายหมดเลยนะ ถ่ายอย่างนี้ เราไม่ให้ใครเขาไปเห็นอวัยวะของท่านนะ เวลาท่านถ่ายหนักถ่ายเบาเราทำหน้าที่ของเราเองหมด เฉพาะเรากับท่านเท่านั้นนอกนั้นไม่ให้ใครเขาไปยุ่งเลย เช่นถ่ายเบาเราก็มีกระป๋องเล็กๆไว้สำหรับท่านนะ แล้วเวลาถ่ายหนักเราก็เอามือรองเลยพอท่านถ่ายออกมานี่ก็รองแล้วก็ใส่กระโถนแต่ก่อนไม่มีถุงพลาสติกนะไม่มี พอท่านถ่ายแล้วก็มือรองแล้วก็เอาลงเอาลงเสร็จแล้วเราจัดการเช็ดล้างเรียบร้อยหมด แล้ว เสร็จ ยื่นเนี่ยวไว้หมู่เพื่อนที่รออยู่ข้างมุ้งเต็มไปหมดนะ ให้สำหรับอวัยวะของท่านเราไม่ให้ใครเห็นเลยนะเรารักเราสงวนเราเทิดทูนมากทีเดียว กลัวว่าใครจะไปคิดเป็นอกุศลแก่ตัวเองเกี่ยวกับท่านนั้นนี่เราจึงไม่ให้ใครเข้าไปยุ่ง เป็นกับตายเราคนเดียวคนเดียวเฉพาะเฉพาะเท่านั้นตลอดมานะไม่ให้ใคร ก็ไปเกี่ยวข้องกับอวัยวะภายในของท่านไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งเลย เราเป็นคนรักษาคนเดียวหมดเลยทีเดียว ท่านก็ไม่เห็นมี ข้อคัดค้านหรือ ตำหนิอะไรเลยนะเงียบไปเลยนะ จะให้ใครมาเปลี่ยนก็ไม่มี ท่านไม่สั่งเลยเราก็ไม่สนใจกับใครเพราะมันไม่สนิทใจโง่กับฉลาดเราก็ตัดคอรองท่านหมดแล้วนี่ มอบเลยมอบเลยอย่างนั้น เรียกว่า เราภูมิใจ ในการปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์ที่เลิศเลอขนาดนี้เราสุดหัวใจเรามอบทุกอย่าง เราภูมิใจการปฏิบัติต่อพ่อแม่ครูอาจารย์มั่นนี้เรียกว่าสุดหัวใจเรา ไม่มีเราจะขยะแขยงจะกลัวอะไรไม่มีเลยมอบหมดเลย เราจึงว่าเราภูมิใจในการปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์ทั้งหลายแต่ว่าอย่างยิ่งต่อหลวงปู่มั่นเรานี่ เต็มความสามารถของเรา ความรู้ความฉลาดมีมากมีน้อยทุ่มลงหมดเลยแล้ว ถ้าพูดถึงเรื่องใช้สติปัญญานี่ต้องใช้กับท่าน เราไม่เคยเห็นเราใช้กับผู้ใดเหมือนกับใช้กับท่าน เพราะท่านนี่จอมปราชญ์นี่ เราต้องใช้สติปัญญาเต็มเหนี่ยวของเรา เพื่อไม่ให้ท่านละเกะละกะอะไรอะไร เต็มกำลังของเราละแต่ท่านก็ไม่เคยตำหนิเราอะไรนะเงียบๆตลอดไปเลย เราทำเต็มสัดเต็มส่วนเรียกว่าเราภูมิใจ ในการปฏิบัติต่อครูบาอาจารย์วาระสุดท้ายนั้นยิ่งทีเดียว ใครเข้าไปยุ่งไม่ได้มีแต่เราคนเดียวพัวพันกับท่านโดยเฉพาะอันนี้ละ เอาละที่นี่พอเลิกกันแล้วนะเอาพากันเลิกกัน นี่ยังไม่ได้ผ่อนเหรอ ให้แล้ว โอ้เอาแล้วท่านให้แล้วไม่ให้อีกให้อีกจะเรียกดอกอีกแล้ว ให้เท่านั้นน่ะไม่เอาพอ เอาละเอาเลิกกันจ้าทีนี้ไปละไปละ ไปใครไม่อยากเสียค่าดอกให้ไป ทีนี้เอาค่าดอกละ